น มันก็ได้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าบ่อนบ่มีก็บ่มี เห็นดอกแล้วเลย แม่นบ่เป็นเห็ด
ขึ้นมาเลยครับขึ้น
ว่าแม่นเห็ดนี่
บ่ทุน แม่มาทุกปีบ่ครับ
ฮะ
มาเก็บทุกปีติ
บ่
อยู่บ้านโนนล้านครับ หมู่ 10
ใช่เนาะ
หากินจั่งซี้ล่ะบ้านนอก
ครับ ครับ ยิงทอดกินเนาะ
หาแม่งทั้งหาเห็ดละ
เส้น
จ้ะ
ติดแม่งบ่
แม่งก็ได้อยู่
ปีจังหนึ่งมันออกมันก็หลายครับแต่ว่าปีนี้มันหัวก็เริ่ม บ่ทันได้หลายปานใดมันหัวก็ออก
เห็ดเผาะนี่เห็ดอาหารเองครับ
ก็บางคนก็เอาไปป่น ต้มแล้วก็ตำป่นบางคนก็ต้ม แกงเห็ดเผาะ บางคนก็ว่าซุป
รสชาติเป็นจั่งใด
เฮ็ดกิน มันก็มัน แซ่บ บอกไงว่ามันสิกินแล้วมันสิมัน คันพวกเห็ดเผาะหนังมันสินุ่ม มันสิแซ่บ
มีสองชนิดติ
แม่นมันสิเห็ดเผาะฝ้ายนี่มันสิหนาดอกหนาแข็งบ่ค่อยแซ่บปานใดแต่เห็ดเผาะหนังนี่มันสิแซ่บเขาเจ้านิยมเห็ดเผาะหนัง
เขาเจ้าคือซาลือว่าเห็ดเผาะดงระแนงแซ่บกว่าทุกป่าบ่
แม่นครับแม่นแม่นเห็ดหยังกระซังในดงกระแนงเขามันสิแซ่บกว่าทุกเพราะว่าเป็นน้ำพื้นที่เป็นน้ำดินอยู่เด้ มันดินบางดินมันก็สิแข็ง บ่แซ่บ แต่เห็ดดงกระแนงนี่นุ่ม
ตอนนี้ราคาซื้อขายหลายปานใดอยู่ตลาดครับ
ช่วงนี้ บ่ทันได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าขายแต่ว่าปกติคันหัวปีจังซี่ก็มีแต่500-600ขึ้นไป คันมันออกเขาก็300 400ประมาณนี้แหละครับ
นี่หาไปกินหรือหาไปขายเนี่ย
อันนี้แวะลงมาก็คือว่าเก็บไปกินแล้วครับแต่มันสิได้บ่